โอเคครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับผมนะครับ กาย ดรัมเมอร์อีกแล้วนะฮะ ก็มาอยู่กับเกม Lego Marvel Super Hero นะฮะ ซึ่งณปัจจุบันมีภาค เอ่อ Lego Marvel เอ่อ The Avengers ใช่ไหมฮะ ก็ไม่มีตังค์ซื้อฮะ ก็ตัวนี้ผมซื้อมาตั้งนานแล้วนะฮะ เพิ่งได้มีโอกาสมาแคสนะ เออ โอเค ก็อีกอย่างคือผม ตอนที่ผมโหลดมาเนี่ย ผมเพิ่งซื้อมา ตอนที่ผมเพิ่งซื้อมาคือผมเล่นไปแล้วครับ เล่นจบไปแล้ว ก็จะมาเล่นใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็มา นี่ที่ผมเล่นไปนะฮะ ก็จะมาเล่นใหม่เลย อ่า ไป
Sorry, surfer dude, but you're headed for a wipeout.
Iron Man. I'm reading an incoming ship. Watch out! It's about to open fire!
Whoa!
Tony, are you all right?
Ow, ow, and more ow.
With these cosmic bricks, the world will be mine to rule. But first, I should probably prevent it from being destroyed.
This would have been much easier had you captured the board intact rather than blasting it to pieces.
The Avengers showed up. They know how to ruin every good evil plan.
Your plan is still fantastic.
A poor choice of words, God of Mischief. I prefer to think of it as spectacular, maybe stupendous. I've hired every villain, bad guy, and dark minion I could find to help assemble Doctor Doom's Doom Ray of Doom.
Sort of a mouthful, but all right. Speaking of that...
Silence! Now we must track down more of these cosmic bricks to build my weapon.
As you command, O most doomful one.
All right! I let these bigwigs go once you bring me some of those cosmic bricks!
Why didn't they make me the supervisor here? That guy's got sand for brains.
Holding Grand Central hostage at rush hour? Now that's criminal. Hulk, you have to remember to look before you leap. I know, bad guys. The SHIELD folks think we need to formulate a careful plan of attack using... Or we just smash our way in. Good plan.
Welcome back to New York, gentlemen.
Look at this mess. Didn't we just clean up this city?
อ่าโอเค แป๊บนึงนะผมขออนุญาตปรับอะไรแป๊บนึง โอเค กลับมาละ มา เราได้เล่นเป็นฮัก
Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down.
กับ ไอรอน แมนนะฮะ ก็คือผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้เป็น เอ่อ ติ่ง Marvel ถึงขนาดนั้นนะ แต่ก็พอรู้อะไรอยู่ อยู่บ้างนะ นิดหน่อย โอเค อืมอืม ทำลายเรื่อยๆฮะเอาเอาเงิน อืม เออ ปึ๊บ มีรถให้เราหยิบใช่ไหม ตรงนู้นปลาได้ใช่ป่ะ ปลาได้ เว้ย
On the ground say Sandman's got hostiles in the station.
ปลาได้ก็ปลาดิครับ อืม เฮ้ยโอ้โห ไอรอนแมนบินไปได้ไหม
Just as well I charged my batteries this morning.
เออ
I think it's gonna be a long day.
ได้ ของแล้วเว้ย ไปเลยฮัก
When in doubt, smash.
ต่อยกูไม่เข้าหรอกเว้ยอื ม
If there are a lot of enemies around, try using more powerful attacks.
แจ๊ะ แจ๊ะ เอออืมอืม ไอพวก
Nothing else around you can...
เราเจอกับแซนแมนนะฮะกับ
Whoa!
แล้วก็
So that's what that button does.
ใครนะอะไรอิมอะไรเนชั่นอะไรอย่างนั่นแหละ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าตัวละครจากเรื่องอะไร ไม่ได้ดูพวก อะไรนะ พวกอเวนเจอร์พวก Marvel อะไรขนาดนั้น ส่วนใหญ่ก็ดูแต่ไอรอนแมนสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ยฮะ อืม เงินเว้ยเงิน ไอรอนแมนช่วยอะไรกูบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยว อ่าฮอช่วยอะไรกูบ้างวะเนี่ย อ่า เฮ้ย ตายซะไอ้พวกไอ้พวกมนุษย์ทราย แซนแมนนี่จากเรื่องไอ้นี่ใช่ไหมสไปเดอร์แมน ใช่วะไม่รู้ ไม่รู้เราต้องทำลาย โจ๊ะ ไอ้ทรายเหินแฮะต่อยกู อย่า มาฮะไปเลยเพื่อน เรียบร้อย เก็บตังตังตัง อืม เออ เฮ้ย อืม บอกเลยอย่ามาสู้กับพี่ฮักเราพี่ฮักเรานี่จัดว่าเด็ด โหดสัตว์รัสเซีย ไป อ่า เออ วิ
Looks like you'll have to get past Abomination to get inside.
เฮ้ย อืม
Threw that car like it was some kind of toy. Big guy,
เออ เยอะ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 
you better handle this.
เยอะเยอะต้องท่านี้ท่านี้จัดว่าเด็ดกว่านี่ บอกเลย อย่าอย่า Iron Man เรานี่ใช้ Mark ทู ใช่ไหมน่าใช่ Mark ทู นะฮะ นั่นไงใช่เลย หรือเปล่า ฮึบ เออ เก็บตังค์ไปซื้อตัวละครนอกรอบ โอ้โอ้โอ้อะไรวะ เออ เออ เยอะเหรอ เยอะ เยอะ เยอะเกินไปแล้ว ฮึบ อืม Iron Man จัดการดิ บึ้ม ได้เวลาประกอบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นเอ้ยฮัก สู้ไปก่อนนะ นี่ เดี๋ยวพี่ประกอบก่อน ทำอะไร มันเยอะเว้ย เก็บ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  อืม ฮึบ เฮ้ย อยู่ตรงนั้นเอง ไม่ได้แดก บอกตรง ทำลายของ เออ รู้แล้ว ปากเหม็นนี่เอง เออ มา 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 เรื่อยๆ มาได้หมด อย่าสู้กับฮักเรา อย่าสู้กับฮัก ฮัก ฮัก อย่าสู้กับฮัก อย่าสู้กับฮัก อืมอืมอืมเรื่อยๆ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  เฮ้ย กดปุ่มผิด เอ้ย เกือบแล้ว เกือบ อืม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  เออ อะไรฮักแองกรี เออ <coughs> หลับหนึ่งตัว ฉันคิดว่าจะให้มือข้างเดียว หรือสองข้างดี ฮ่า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 
There's sand everywhere, but this won't be a day.
เอาไง ดี ไงพี่ฮักเราก็โหดกว่าเว้ย เอ้ย ฮักสมาร์ท ฮักหล่ออะไรเงี้ย ไม่ใช่ เราสมาร์ทฮะ เล่นอะไรอะไรของกูเนี่ย ไอรอนแมนจัดการดิ หลบไปฮัก พี่ฮักหลบก่อน เออ พังแม่ง นี่ฮัก โยนเลยเพ่ เออ
You can't beat me. I've already won, hands down.
อืม บ่นอะไรแฟนแมน เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห รางรถไฟมาจากไหนวะ
We have an unscheduled arrival in the main terminal.
รถไฟทรายซะด้วย ทรายมันทำให้ผมแหลกเหลือเกิน เออ ไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ ค่ายี่สิบสาม ยี่สิบสองตัว ฮึบ อืม ลดจำนวนอย่าง อย่างเร็วไว เดี๋ยว ไอรอนแมนสู้ไปก่อนนะ เดี๋ยว เก็บตังค์แป๊บ นี่อะ เตะ เตะ ฮึบ เออ อืม อืม ไม่เคยกลัวอยู่แล้ว เล่นมันพวก เออ เอา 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 ใจเย็นฮะ โอ้ อืม ต่อยมันฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวตัวเดียว อืม เอ้ยนะ โยนมาของเล่นเลย ตรงนั้นต้องมี มีให้ใช้สไปเดอร์แมนด้วยว่ะ
Looks like the writing's on the wall for you guys.
อะไร แค่กำแพงนะ
Wall's not good. Walls
อันนี้ทำลายได้ก็ทำลายไปก่อน
Profound. Huh. At least I know a good spot for beach volleyball next week.
อืม ฮักดีกว่า ฮักเร็วกว่าเยอะ <coughs> เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันหมุน มันหมุน เออ ตรงนี้มันให้ใช้สไปเดอร์แมนนะ อุ๊ย ฮักมีท่านี้ด้วย ต่อ ประกอบค่ะ อืม นี่มันปืนฉีดน้ำชัดๆ ไอรอนแมนนี่วิ่งโคตรช้าเลย อืม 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 จงพัง ไป มีฮัก เอาเลยพี่ เออ ตรงนี้มันต้องใช้ฮัก เอ้ย ใช้ไอรอนแมน มาร์คสี่สิบสองอะ มาร์คสี่สิบสองปล่อยไฟ
Looks like I'm king of the castle, Super Zeros.
ได้ เลยซูเปอร์ ซีโร่
Good luck getting past this.
ใจเย็นใจเย็น โอ้ยโอ้ย
Well, there's something you don't see every day. A large building I don't own yet.
ไอรอน แมนไป พังมัน พังอีก โอ้โอ้โอ้บินเลย เออ โอ๊ยกำลังชาร์จเลย อืมบังอาจ อืม ไอรอนแมนมันทำไม่ได้จริงเหรอโอ้โอ้โอ้ ทำอะไรบ้างวะ อ๋อประกอบไปนะมันนึงใจเย็นใจเย็น ไปเลยไอรอนแมน ฮีโร่สุดยิง ใน Marvel ผมว่าไอรอนแมนเนี่ยไม่ยิงสุดอะ เฮ้ย อืม เออ เอาต่อ ว้าวช่างเป็นการ ที่สถานีรถไฟใต้ดินลงไปแต่เดียวเดา
So much for taking the subway by the Bugle.
พอดีว่าฉันจะต้องสู้
Guess I'll just have to fight my way through it.
ทางของฉันผ่านนั่น ขอบคุณสำหรับการ
Thanks for swinging by, Spider-Man.
แกว่งไปมานะสไปเดอร์แมน
You Avenger guys are really great at making a mess.
พวกนายอเวนเจอร์เนี่ยมีดีจริงๆที่ทำให้มันเป็นระเบียบ เฮ้ ฉันต้องเอาไปแปะใหม่นะ
I just replaced that.
ฉันมักจะรู้ว่ามีข่าว
I always knew there was a real buzz around your name, Tony, but this is taking things a little too far.
ใกล้ๆชื่อของคุณโท นี่แต่นี่คือ สิ่งเล็กน้อยมากเกินไป
We've got to shut off the power.
เราต้องปิดพลังงาน เปป เปอร์พูดเสมอ
Pepper always says I get in my own way.
ว่าฉันได้รับในทางของตัวเอง พังเอาเงินก่อน พังพังให้ให้หมด เรื่อยๆ ให้หมด เออ ไอรอนแมน นี่มันป้ายอเวนเจอร์นี่หว่า ไอ้เหี้ย พังป้ายอเวนเจอร์ทำไม ถึงสไปเดอร์แมนจะไม่เกี่ยว สไปเดอร์แมนก็จนนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะฮะ มี save อ่ะ กูไม่ save โว้ย เฮ้ย อืม โชก ไอรอนแมน
Can you swing from a thread? Oh yeah, of course you can.
พังมันเลย ตุ้ม อุ้ยเงิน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  เงินเงินเงิน เพราะฉะนั้นกูพังไอ้นี่ก่อน ใจเย็นนะนะสไปเดอร์แมน เรารู้ว่านายอยากอยากออกโลมาก มา
My spider sense again. What is it?
Spider Sense เอา เออ ดึงดึงดึง เออ แกนพลังงานใช่ไหม พลังงานไฟฟ้าเหรอ บอกเลยว่าภาคนี้ผมว่า สไปเดอร์แมนเนี่ย ในเลโก้ครั้งเนี้ย สไปเดอร์แมนรู้สึกมีบทเยอะมากนะฮะ พังไป พังไป พังอีก สไปเดอร์แมนอีกแล้ว
My spidey sense. Something close by.
Spider Sense ปีน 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 จริงๆไม่ต้องปีนก็ได้แหละ อืม ดึงมา ได้เวลาประกอบให้พี่ฮักแล้ว ลงข้างล่าง ประกอบ แกะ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 โจ๊ะ อ่ะ พี่ฮัก จัดเลยพี่ เออ ต้องดึง นี่ นี่คือดึงใช่ไหม อืม ไร้ประโยชน์ก็พังทิ้ง เอาตังค์นะฮะ แล้วไงต่อ สไปเดอร์
Spider sense again. What is it?
Spider Sense อีกแล้ว มา สไปเดอร์แมน จัดเลย ดึงลงมา เออ ป้ายเวนเจอร์กลายเป็นที่นำทางไปแล้ว โจ๊ะ แซนแมน
Seems like I've got my hands full with you.
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ แซนแมน
This guy doesn't give up. Let's find a way to take this thing down.
เฮ้ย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 พี่ ฮักขึ้นมาพี่
This might require some extra muscle power.
ฮึบเปลี่ยนร่างฟึบพี่ฮักเราก็กลายเป็นคนธรรมดาจากนั้นก็กลายเป็นฮักเออ
Duck. Hulk, remember, you can transform back to normal if you calm down.
อืมประกอบอีกแล้ว สไปเดอร์แมน ขอให้เป็นหน้าที่เจ้า ประกอบซะ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน อันนะฟึบฟึบฟึบน้ำเว้ย
Oh no! I'm melting!
Oh no
Melting!
อืม Oh no อะไร Oh no เห
No, wait, I mean, I'm solidifying!
รอ
Solidifying! Oh, what a world!
เรื่อยๆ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  เฮ้ย เออ เขาเรียกว่าโดด โดดหลบแบบ slow motion ไอ้ข้างล่างก็มีศัตรูอีก พี่ฮักอีกแล้วครับพี่น้อง
Hey, I don't need this.
อืมอืม
I already have enough problems without getting sand in this costume.
ฝั่งนี้มีอะไรเปล่า ไม่มีอะไร มีแต่เงิน ฮัก ฮักไปเลยเพื่อน อืม โจะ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  ก่อตัวขึ้นมาใหม่
You think you can stop me? I'm not pulling any more punches!
คิ้ว มึงจะหยุดกูได้งั้นเหรอ ไม่มีทาง อะไรใช่ปะวะ ไม่รู้แปลถูก เปล่า
This guy's attacks are so fast. Talk about your quicksand, I've definitely got a sinking feeling right now.
อ้าว เพราะฉะนั้น ฮึบ อืม ไอรอนแมน
I hate to hammer a point home.
เอาเฮ้ย กู ฆ่า กูฆ่าสไปดี้
You just won't take a hit.
ไม่ มา ค้อนเหรอ ไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ เพราะเรามีเครื่องอะไรก็ไม่รู้ที่พี่ให้พี่ฮักทำอีกแล้ว มา โยนไป นี่ไง ภาพสวยมาก อ๋อ เอามันเลยพี่
You got me that time, but I'll still beat you to the punch.
อะไรวะ เดี๋ยวมึงเจอหมัดอะไรของกูอะไรเงี้ยเหรอ
I hate to hammer a point home.
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
You just won't take a hit.
พี่โล เอ้ยไม่ใช่พี่ โลนพี่โลนนั่นไซตามะ พี่โลนแล้วโหดเกินไป โอ้โอ้โอ้ บินให้ไว พังมัน ไอรอน สไปเดอร์แมน อืด อืม เออ
Spider sense.
รอน้ำเว้ย
What is it?
โอเค ดึงน้ำลงมา ฮึดฮึดโอ้ ไม่ได้เป็นไรหรอกเว้ย มองตรงเลย เป็นไงอ่ะ เจอน้ำเป็นก้อนเลย ไม่ใช่ก้อน เป็นสระน้ำเลยเลย เหมือนได้เกิดใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่างกับคอกโคได คอกโคได เจอลูฟี่มาแล้ว การรักษาความปลอดภัย Cosmic Brick โคซัน ให้แน่ใจว่าจะส่งไปให้ Fantastic Four สำหรับการวิเคราะห์ครับท่าน เออ ฮักช่วยทำความสะอาดแถวนี้ได้ไหมอะ
You're calling them cosmic bricks?
นายกำลังเรียกพวกเขา Cosmic Brick
They came from the Sky Surfer you encountered.
พวกเขา มาจากสกายเซิร์ฟเฟอร์ที่ นายเจอ
I've given Reed Richards the job of finding out that everyone seems to want
ฉันได้รับจากริชาร์ดของการหา เหตุผลที่ทุกคนน่าจะต้องการให้พวกเขา ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของนายนะ
Thanks for your help, Spider-Man.
สไปเดอร์แมน
There's always a place in this operation for a hero like you.
การดำเนินการนี้ สำหรับฮีโร่อย่าง นาย
Like I have time for that.
อย่างกับผม ไม่มีเวลาว่างมากเลย อะดิ
I've got a trigonometry exam tomorrow.
ฉันมีสอบ ตรีโกณมิติในวัน
Uh, my aunt needs me to pick up a dozen eggs, and I'm drowning in angst.
พรุ่งนี้ป้าของฉันต้องการให้ ฉัน ไปรับส่งไข่
So, who's behind all this?
แล้วผู้ที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี่ทำไป
What exactly are they up to?
เพื่ออะไรล่ะ
And will it cut into my hot tub time?
และมันตัดเวลา แช่อ่างน้ำของฉันนะเนี่ย
I don't know. I wish I knew, and yeah.
ฉันไม่รู้ แต่ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันโทนี่รีบกลับไปที่สตาร์ทาวเวอร์และ
Tony, get back to Stark Tower and try to get me some answers.
พยายามหาคำตอบให้เร็วที่สุดล่ะ อ่า ได้ตัวละครอะไรมาบ้าง Iron Man Mark หกนะฮะ ฮัก แล้วก็ สไปเดอร์แมน ใช่ไหม โอเค สไปเดอร์แมน มีเปล่า อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย กาดเหรอ Sandman แค่นี้เหรอ เงินไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โห แต่ได้หนึ่งอันอะ อันหนึ่งนะ
I must have all the cosmic bricks I can get my hands on.
ฉันจะต้อง มี Cosmic Brick มาไว้ในมือให้หมดให้ได้
My work progresses.
งานของฉันกำลังก้าวหน้าสินะ
Progress fast.
ก้าวหน้าเร็วมากเลย
This is what I've been reduced to, relying on such pitiful mortal creatures for my plans. Though he does have a cool throne and a metal face.
Director Fury, Reed Richards is here.
ผู้อำนวยการคะ รีด ริชาร์ดมารอแล้วค่ะ
Uh, ah, Mister Fantastic himself.
มิสเตอร์แฟนตาสติกนี่เอง
Any breakthroughs on that cosmic brick I sent you?
แล้ว Cosmic Brick ที่ ผมส่งไปให้ล่ะคืบหน้าไหม จริงๆ แล้วผมเจอปัญหานิดหน่อยน่ะ
Actually, I could use some help.
โทนี่สตาร์คอยู่ที่นี่ไหมอะ
Is Tony Stark around?
เขาทำงานอย่างอื่นอยู่น่ะ
He's working on something else.
แต่ที่นี่
I have another Avenger here.
มีอเวนเจอร์คนหนึ่งนะ
I'm actually the first Avenger, sir.
ผมนี่ไงอเวนเจอร์คนแรกของทีมนะท่าน คุณมีประสบการณ์กับทฤษฎี
Do you have much experience with theoretical quantum mechanics and exotic nano-derived power sources?
ควอนตัมและนาโนที่ได้จาก แหล่งพลังงานใหม่เหรอ
Uh,
ผมได้ A บวกในวิชา
I got an A-plus in American history.
ประวัติศาสตร์อเมริกาด้วยนะ ผู้อำนวยการฟิวรี่คะ
Director Fury, we have confirmation that more of those bricks hit the open ocean.
เรา ได้รับการยืนยัน ว่าเราพบบริกส์ในทะเลเปิดค่ะ
Hill, get me a SHIELD research sub to gather those cosmic bricks.
ฮิลส่งหน่วยชิลไปกู้ซาก Cosmic Brick ฉันต้องการหา ตอบบางอย่าง
I want some answers. Cap, you head to the Baxter Building with Reed Richards and help out the best you can.
กัปตัน คุณมุ่งหน้า ไปทางอาคารแบ็กส เตอร์ และริชาร์ดและช่วยให้เขาให้ดีที่สุดล่ะ
I can always sell some war bonds.
ผมมักจะมีความอะไรอยู่ตลอดเลยนะ
Um,
Hill,
ฮิล อีก อย่างที่สำคัญคืออาหารกลางวัน
another important thing. Lunch.
สั่งซื้อใน
Order in some shawarma.
ชาวาม่า
Stark knows the spot.
สตาร์ครู้จักดี
Gentlemen, we need you back at the Baxter Building pronto. Director Fury wants as much info on those cosmic bricks as you can find.
อ่า ได้กับกัปตันอเมริกา ก็ มิสเตอร์แฟนตาสติกนะฮะ ก็คือ มา อันนี้จริงๆแล้ว ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะฮะผม ก็ไว้เจอกันใหม่กับเกม Lego Marvel อะไรนะ Super Hero นะครับผม ใน part ที่สองนะฮะ ก็ บ๊ายบายครับผม จุ๊บๆ